โอเคครับบีทสวัสดีครับเป็นอีกวันหนึ่งเนาะ
สวัสดีครับครับผม
โอเควันนี้พี่มาพูดเรื่องถึง Facebook เหมือนเดิมครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่อยากถามบีทว่าพี่เคยเห็นคนพูดว่าเนี่ยในจักรวาลของ Facebook เนี่ยมันมีบัญชีแข็งด้วยเหรอมันมีจริงปะ
เรื่องนี้ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันครับผู้ใช้ทำโฆษณาบน Facebook อะครับจะถามหาอ่าบัญชีที่มันแข็งแรงนะครับยิงโฆษณาประเภทว่าอยู่ได้นานอย่างเงี้ยครับบัญชี Facebook นะครับมันก็เป็นเหมือนกันทุกประเภทเท่านั้นก็มันไม่มีบัญชีไหนที่มันจะแข็งแรงครับเพราะว่าหลักการวิธีขั้นตอนการทำการผลิตนะครับเหมือนกันหมดเลยครับต่างกันแค่
อืม
limit เฉยๆครับพี่
โอ้ถ้าสมมติว่าถ้าเรามีบัญชีแข็งจริงมันก็ไม่ควรจะมีร้านบัญชีขายถูกปะ <laughs> วันเลยนะ
ถูกครับถูกต้องครับพี่
ถูกเออ เนาะเราก็เอาเก็บไว้ใช้เองดีกว่าเนาะประมาณนั้นเลยพี่คิดว่าก็คงจะไม่มีแหละแล้วหลายๆคนเขาอาจจะพี่ตีเป็นความเชื่อแล้วกันนะบีทเนาะแต่คราวนี้ความเชื่อมันต้องมีหลักพิสูจน์ถูกไหมครับดังนั้นก็ต้องพิสูจน์กันมันเป็นแบบไหนเนาะประมาณนั้น
ถูกต้องครับพี่
โอเคหวังว่าจะได้ข้อสรุปกันเนาะเรื่องบัญชีแข็ง